ดวงจันร์ทในคืนวันเพน็ญโคจรไปในอากาศสว่างความูดวงดาวด้วยกําลังแห่งรัศมีเชกดังพระชินสีเมื่อทรงอุบัติในโลกรุ่งโรดกว่าสรรพสัตว์ทั้งมวล านั้นเป็นผู้เลิศประเสริฐที่สุดในโลกนี่คือชาติสุดท้ายพบใหม่ของเราไม่มี。าขูในช วชิมาปฏิปทาท่านทำใจหยุดนิ่งดำดิ่งสู่กลางของกลางได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิสาขาูชาเป็นวัดพระสูตรพระสรุปปรินิพานวิสาขภูชา สังขารของเราไม่เที่ยงเสื่อมเส้นเป็นธรรมดาพวกเธออย่าได้ประมาทรี่หาที่พึ่งแก่ตนาูช Oh,